นายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยโพสต์เฟซบุ๊กว่าวันจันทร์ที่ 1 สิงหาคม 2565 เวลา 10 นาฬิกาจะเดินทางไปยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ณ ศูนย์ราชการอาคารบีเพื่อขอให้ไต่สวนสอบสวนเอาผิดกับนักการเมืองหลายคนที่กินกล้วยซึ่งควรอัปเปหิไปเสียจากสังคมการเมืองของไทยตามพรบพรรคการเมือง 2561 มาตรา 28 ประกอบมาตรา 92 วงเล็บ 3 ทั้งนี้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. 2561 บัญญัติว่ามาตรา 28 ห้ามมิให้พรรคการเมืองยินยอมหรือกระทำการใดอันทำให้บุคคลอื่นซึ่งมิใช่สมาชิกกระทำอันเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมืองในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิกขาดความอิสระทั้งนี้ไม่ว่าโดยทางตรงหรือโดยทางอ้อมมาตรา 92 เมื่อคณะกรรมการมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคการเมืองใดกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ให้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อสั่งยุบพรรคการเมืองนั้นวงเล็บ 3 กระทำการฝ่าฝืนมาตรา 20 วรรค 2 มาตรา 28 มาตรา 30 มาตรา 36 มาตรา 44 มาตรา 55 มาตรา 46 มาตรา 72 หรือมาตรา 74 เมื่อศาลรัฐธรรมนูญดำเนินการไต่สวนแล้วมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคการเมืองกระทำการตามวรรคหนึ่งให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคการเมืองและเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของคณะกรรมการบริหารพรรคการเมืองนั้น